การเป็นนักข่าวหรือการเป็นสื่อสารมวลชนเนี่ยเราจะต้องมีเขาเรียกว่าจรรยาบรรณ นะฮะแล้วก็ ต้องฝึกหน่อยฝึกความอดทนอยากมากเลยอยากจะด่ามันแต่ด่าไม่ได้ เพราะติดคำว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยแหละ
บางคนอาจจะรายได้ไม่พอกับรายจ่าย แต่มันทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้คนอื่นมาเต้นแรงเต้นกาแล้วเราก็ มัวแต่ไปทำมาหากินอยู่นะคะนั่นก็ถือว่าเป็นบุคคลที่หายากมากเลยในโลกนี้นะแต่ว่าวันนี้พบแล้วอยู่ที่นี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การฝึกอบรมการเป็นสื่ออาสาเพื่อประชาธิปไตยของ DNC News นะคะทีวี24 นั้นเป็นสื่อประชาธิปไตย เพราะนั้นท่านที่ก้าวเข้ามาร่วมโครงการสื่ออาสา ก็ถือว่าท่านมีหัวใจเป็นนักประชาธิปไตยแล้วนะคะนั้นลูกหลานเหลนโหลนรอพวกเราอยู่นะที่จะเป็นกำลังสำคัญทุ่มความรู้ความสามารถศักยภาพของเราให้เต็มที่นะคะรับความรู้จากวิทยากรทุกท่านตลอด1วันที่ฝึกอบรมนี้ และเราก็จะทำหน้าที่ด้วยความสำเร็จนะคะขอให้ได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้เรื่องราวดีๆนะเพื่อที่จะมาเสริมสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง และก็เป็นไปตามครรลองประชาธิปไตย และก็ที่สำคัญคือให้ทุกท่านนั้นได้มีความสุขกับการทำหน้าที่นี้ และให้มีความปลอดภัยในการเดินทางไปที่ไหนด้วยนะคะให้ประสบความสำเร็จเป็นสื่อที่ยอดเยี่ยมที่สุดสื่ออาสาเพื่อประชาธิปไตยนะคะ
เปลวเทียนส่องแสงด้วยแรงไฟ แห่งฝัน ในคืนผูกพันด้วยใจแห่งศรัทธา เปลวไฟลุกโชนบนแท่งเทียนชัดตา ขอบคุณเทวาให้เรามาเจอกัน ความดีน่าชื่นชม ความงามแห่งศรัทธา ห่างไกล ใจห่วงหา ค่ำคืนนี้ใจอาวรณ์ เพียงกายห่างไกลแต่ดวงใจใกล้กัน โหยหาผูกพันใจห่วงหาอาวรณ์ ทั้งยามเธอตื่นและยามเธอหลับนอนมิเคยสั่นคลอนความมั่นคงแห่งใจ ในคืนที่เหน็บหนาว จะส่งใจ ไปเป็นผ้าห่ม ยามใด ที่หกล้ม ฉันจะเป็นคนฉุดดึงขึ้นมา วอนพระคุ้มครองให้เธอนอนฝันดีส่งใจดวงนี้คอยปกป้องรักษา ด้วยใจชื่นชมด้วยพลังศรัทธา ด้วยความห่วงหาด้วยใจรักที่อาทร